ครับท่านผู้ชมครับอย่างที่เราทราบนะครับว่า สารสกัดจากขมิ้นชันคือเรามีสารสำคัญคือเคอร์คูมินอยด์นะครับในเจ้าสารเคอร์คูมินอยด์หลังจากที่เรามาทำแปรรูปแล้วมาเปลี่ยนให้ไอ้ไอ้มันมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นโดยการทำให้ตัวมันเองเกิดการละลายน้ำและนั่นหมายถึงว่าการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายก็จะได้เอ่อได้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 อย่างเห็นเห็นผลอย่างจริงจัง นะครับที่โดสของมันที่เรานำมาใช้นะครับเนื่องจากเราจดทะเบียนทุกอย่างขึ้นทะเบียนในรูปของคำว่าอาหารเสริมเราก็มีอย.ในการควบคุมเราไว้โดสของเรานี่ก็ก็เป็นไปตามข้อกำหนดของมาตรฐานที่อย.กำหนดคือสามสิบมิลลิกรัมของเจ้าสารเคอร์คูมินอยด์ที่ตามที่อย.ต้องการ ไอสารตัวนี้นะครับมันเพียงพอที่จะไปลดอาการอักเสบในกระเพาะอาหารและก็ในลำไส้เล็กและรวมไปถึงตับนะครับเพราะฉะนั้นโดสที่เราแนะนำให้ใช้นะครับเราใช้ครั้งละสองแคปซูลนะครับเรากินวันละสองแคปซูลก็จะทำให้เกิดผลในการรักษาดีขึ้นนะครับแล้วก็เราสามารถทานในพวกได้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 บ่อยครั้งมากกว่านี้เนื่องจากว่าเรามีการทดสอบทางด้าน พิษวิทยาแล้วก็ใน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 สัตว์ทดลองโดยใช้ความเข้มข้นที่สูงมากกว่าภาวะปกติเนี่ย ถึงยี่สิบเท่าก็ไม่ได้ทำให้เกิดผลใดๆต่อทั้งในตับในไตแล้วก็ในม้ามเลยนะครับเนื่องจากว่าสารตัวนี้มีความปลอดภัยสูงครับผม คือ